ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกภาวนาบริกรรมคำว่าพุทโธในใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ใจิตใจของผู้ใดมีความเศร้าหมองขุนมัวด้วยอารมณ์ใดๆก็ตามเวลามาถึงปัจจุบันนมธรรม,รมที่เป็นปัจจุบันในขณะที่เราฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ก็จงทำใจของตนให้ผ่องใสสะอาดคำว่าใจสะอาด ใจดีใจงามใจไม่มีความโกรธความโลภความหลงใจไม่อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเบียนกับใครเป็นจิตใจที่เลือกว่าให้อภัยแก่สัตว์ทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาการนึกน้อมเอาพุทธคุณคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พุทโธในดวงใจนี้ เป็นสิ่งสำคัญคือว่าพระพุทธศาสนาจะมีมาได้ก็มาจากพุทธพุทโธพระพุทธเจ้านั่นเองเราเอาคุณพระพุทธเจ้ามานำลึกอยู่ในใจของเราเมื่อเราเอาคุณพระพุทธเจ้ามาภาวนาอยู่ว่าพระพุทธเจ้านั้นท่านประกอบกระทำอะไร ท่านจึงได้ตรัสเป็นประพุทธิจักท่านก็บำเพ็ญทานการกุศลไม่ว่าจะพบใดชาติใดท่านก็ทำบุญให้ทานตลอดมาท่านก็รักษาศีลห้าศีลแปดเกิดมาพบใดชาติใดท่านก็เพียนพยายามอย่างนั้นเรื่อยมา เมื่อท่านมีความทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาอยู่ไม่ขาดจิตใจของท่านก็เป็นจิตใจที่เรียกว่าองค์อาจกล้าหาญเป็นผู้มีความสามารถในการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาท่านไม่ได้มุ่งเอาหน้าเอาตากับบุคคลผู้ใด ท่านมุ่งต่อการปฏิบัติเพื่อละความโกรธให้มันหมดไปเพื่อละความโลภให้หมดไปเพื่อละความหลงให้หมดไปสิ้นไปเมื่อเป็นเช่นนี้เราลำลึกถึงพระพุทธองค์เราก็เดินตามลอยฝ่าบาทคือพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทานพระพุทธเจ้ารักษาสินหน้าสินแปะขึ้นไป พระพุทธเจ้าเจริญภาวนาไม่ประมาทมัวเมาเราก็เดินตามตามรอยพระบาทพระพุทธเจ้านั้นเราก็มาเห็นเวลาท่านหมดกิเลสแล้วตอนเมื่อท่านยังเป็นเป็นผู้บำเพ็ญบารมีอยู่ก็มีทุกอย่างทุกประการ เรียกว่าบำเพ็ญบารมีสิบประการสิบประการสิบข้อนั่นแหละแต่ละข้อมีสามขนาดจึงเป็นบารมีสามสิบทัศสามสิบเป็นสามสิบเมื่อเต็นบริบูรณ์แล้วพระองค์ท่านก็ได้มาตรัสลูพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณให้ปรากฏการในโลก เมื่อพระพุทธอ,องค์ไม่มีความท้อแท้อ่อนแอประการใดไม่เลิกล้มความเพียรเราผู้เป็นโลกสิทธิพุทธิเจ้าก็ไม่ให้จิตใจมันท้อแท้อ่อนแอและไม่ให้จิตใจล้มแลว้วให้ใจมันลุกขึ้นลุกขึ้นภาวนาจนกระทั่งจิตใจนั้นมีแต่ความ เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสสงบระงับไม่ว่าพระองค์จะไปที่ไหนโยที่ไหนก็ตั้งใจบำเพ็ญทานรักษาศีนภาวนาอยู่ตลอดชาติผลที่สุดบุญบารมีที่บำเพ็ญอยู่รักษามาอยู่โดยลำดับลำดับก็แก่กล้าสามารถขึ้นไปโดยลำดับ ไม่มีการตกต่ำหรือถอยหลังมีแต่ก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าวันคืนเดือนปีอะไรก็ตามท่านก็ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลน,นอกจากพระองค์ท่านจับบำเพ็ญจิตใจของพระองค์ให้เข้าถึงความวีมุตหลุดพ้นแล้ว ก็ยังตักเตือนตรัสพระธรรมเทศนาสอนมนุษย์และเทวดาไม่มีความท้อถอยแนะนำตักเตือนบอกลั่งสั่งสอนที่ไหนผิดก็ให้แก้ไขที่ไหนถูกก็ให้เจริญในมากขึ้นเป็นวิสัยของพระพุทธเ,ทเจ้า เป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีความเมตตาสูงมุ่งหวังให้แก่มนุษย์และเทวดาอินชมทั้งหลายให้เจริญก้าวหน้าไปไม่ให้ถอยหลังเข้าคลองการถาวถอยหลังเข้าคลองนี้คนเรามันมีเยอะแยะมากมายแล้ว ทำอะไรเมื่อยังไม่ได้สำเร็จพระองค์ก็ไม่ท้อถอยแม้จะเป็นภาวนาอนาปาลมหายใจพระองค์ก็เอาจนได้จิตใจสงบหลังคับเพราะว่าการปฏบิบัติบูชาเท่านั้นเป็นทางที่จะหลุด พ้นออกไปได้จากโลกจากวัฏฏะสงสารอันนี้ถ้าจิตใจนี่แหละมีแต่การฟุ้งซ่านลำคาดล่่ไหลไปอยู่ใต้อำน,นาจกิเลสแล้วก็ยากที่จะฟื้นฟูขึ้นมาได้เพราะว่าจิตมันเคยจมอยู่ในโลกนี้มามากมายแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าของเราได้มาตรัสรู้ในโลกท่านก็รู้เข้าใจทีเดียวว่าการเย,ยนว่ายตายเกิดของจิตตะวิญญาณแต่ละบุคคลบุคคลนะ่ะแรีววันนับไม่ถ้วนแล้วเกิดมาพบใดชาติใดก็มาเกิดในลูกขาบมนุษย์นี่แหละเพื่อจะได้บำเพ็ญบารมี ในจ <The> enfin, ิตใจของตนให้แกวกราสามารถขึ้นไปโดยลำดับลาดับการปฏิบัติบูชาจึงเป็นข้อวัดปฏิบัติอันสำคัญยิ่งในทางพุทธศาสนาคือว่าอุบายใดที่จะยังจิตใจให้สงบตั้งมั่นก็ให้เอาอุบายนั่นแหละมาตักมาเตือนมาภาวนา ละออุบายภาวนานั้นไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาใดก็าตามมันขึ้นโยกับความกำหนดรู้แจ้งรู้จริงภายในจิตใจของคนเรานั่นเองอย่าได้ทอดทุระอย่าได้ปล่อยคือว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งผ่านพ้นไป ให้เราตั้งจิตเจตนาว่าเราจะระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้พระพุทธอ,องค์ท่านจึงตัดเตือนว่าอันการภาวนานั้นไม่ว่าจะภาวนาข้อใดทำอันใดก็าตาม ให้ตั้งใจภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าหายใจออกโดยเฉพาะแล้วมรณะกรรมฐานคือความตายนี่จะต้องเข้ามาถึงทุกคนไม่เลือกว่าคนนั้นจะเป็นสมมุติอย่างไรมรณะภัยคือความตายนี่มันไล่ติดตามคนเราอยู่ทุกวันเวลา ไม่ได้ประมาทพระพุทธเจ้านั้นไม่มีความประมาทตั้งใจทำคุณงามความดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตลอดกาลแม้เหตุการณ์ต่างๆจะทำให้พระองค์เหมือนก็จะเดือดร้อนมุนวายก็ตามแต่ว่าน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้านั้นเป็นจิตใจสูงส่งเลียวว่าหมดกิเลส ไม่โกรธให้ใครคนที่หมดกิเลสไม่มีการโกรธให้คนโน้นคนนี้ปรับปรุงตัวเองให้สงบประงับอยู่เสมอไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปจะมาทางไหนก็ต,ตั้งใจรวมใจให้มีสมาธิภาวนาไปทุกขณะทุกเวลาผลที่สด เมื่อจิตใจตั้งมั่นได้ทุกคนก็จะมองเห็นว่าศีลธรรมกรรมฐานนั้นมันไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่ใกล้ในตัวเราทุกคนนี่เองภายในหนังหุ้มเป็นที่สุดรอบเข้าไปเป็นสถานที่ภาวนาเป็นสถานที่ปารกความเสียง ความเพียรความหมัน่นความขยันนั้นไม่ใช่เพียงคําพูดคําพูดนี้เป็นการแสดงออกความเพียรนั้นทันว่ามต้องมีอยู่ทุกเวลาเมื่อความเพียรความหมัน่นความขยันภาวนาไม่ท้อถอยทุกคืนก่อนจะหลับจะนอนกกราบพระไหวพระจวดมนต์เสร็จแล้วกนนั่งขัดสมาธิเร็ร บริกรรมภาวนาทำใจให้สงบรังับไม่ปล่อยปากละเลยเมื่อใจิตใจไม่มีปล่อยปาะละเลยนั่งที่ไหนนอนที่ไหนยืนเดินไปมาที่ใดก็มีสติความระลึกอยู่ในใจเรานึกพุทโธทสติก็ควบคมุมอีก ว่าจิตใจนั้นเป็นผู้รู้อยู่ที่ไหนก็รู้ที่นั่นอะไรมากระทบตากระเทือนใจก็ตามรู้ตามเห็นอยู่ในตัวในใจนั่นเองอการภาวนาในทางพุทธศาสนานี้เป็นสิทธิของแต่ละบุคคลบุคคลไป ใครตั้งใจดีก็ได้รับความสงบสุขเยือกเย็นในใจของตนเป็นคนดีไปถ้าใจไม่สงบระง,งับปล่อยปากละเลยไม่ควบคุมจิตใจจิตใจก็มีแต่จะตกต่ำเลื่อยไปขึ้นสูงไม่ค่อยจะได้เวลาเรานั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาอยู่อย่างนี้ ต้องมีสติเต็มที่ท่านว่าเป็นมหาสติปัฏฐานสี่และเลึกอยู่ในกายยวธนาจิตธรรมวันไหนคืนไหนเวลาใดก็ตามให้ถือว่าเป็นเวลาปฏิบัติธรรมะได้พุกรลมหายใจเข้าออก ถ้าจิตมันเกิดประมาทขึ้นมาไม่มองเห็น <c oughs> ซึ่งภัยอันตรายคือความตายนั้นท่านก็ให้เล็กให้เจริญเตือนใจว่าชีวิตของเราที่เกิดมานี้มือความตายเป็นผลที่สุดเมื่อความตายมาถึงเข้าแล้ว ิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวของเราเป็นร่างกายสังขารอันนี้ตัวเป็นของเราความจริงลูกทำนามธรรมเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นของบุคคลผู้ใดความจริงธาตุดินน้ำไฟลมน่มันก็เหมือนเหมือนกันหมดมันต่อเนื่องกันมาตัวเรามาจากไหนก็มาจากบิด,ดา,มามารดาผู้บังเกิดเก้า แล้วคนอื่นผู้อื่นมันก็ต่อคืนไปข้างหลังอย่างนี้ตลอดการเพื่อให้จิตใจนี่แหละมีความสงบสุขเยือกเย็นไม่วุ่นวายภายนอกใจจะได้เกิดความสุขความสบายด้วยอำนาจภาวนาเมื่อภาวนาเข้าไปจริงๆจนสงบตั้งมั่นได้แล้ว ก็เป็นต้นทางทุกๆคนจะต้องประกอบกระทําให้เกิดให้มีขึ้นในจิตในใจอยู่ทุกขณะทุกเวลาวันเวลาไม่ได้มาช่วยเราท่านทั้งหลายแต่ว่าจิตใจของเราเองนั่นแหละช่วยตัวเราเองวันไหนคืนไหนมันเกียดขค้านทอถอยก็ให้ ตั้งใจขึ้นมาใหม่ถ้าเรานั่งมันง่วงก็ยืนภาวนาก็ได้ถ้ายืนภาวนามันยังง่วงเหงาเหานอนอยู่ก็เดินจงกรมกำหนดทางสั้นยาวเดินกลับไปกลับมาบริกรรมพุทโธในใจจนจิตใจสงบระง,งับได้ทุกวันทุกคืนไม่ให้ขาดระยะ อันนั่นจึงชื่อว่าเป็นคนตั้งใจเอาใจใส่ในข้อวัดปฏิบัติที่ตนประกอบอยู่ก็ะทำอยู่เราก็ต้องตั้งใจต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ตาเราคิดตรวโลละรู้ได้เข้าใจในใจของเราอย่างใดก็มีสติประจำใจอยู่มีสมาธิประจำใจอยู่ มีปัญญาวิชาความรู้ประจำใจนี้อยู่เรียกว่าอยู่ในใจนั่งก็อยู่ในใจนอนก็อยู่ในใจยืนก็มีอยู่ในใจเดินไปมาที่ไหนก็มีอยู่ในใจของตัวเองไม่ใช่ใจผู้อื่นใจผู้อื่นคนอื่นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่ของเรา ใจของเรามีอยู่ภายในหนังงุ่มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้จิตใจอยู่ภายในนี้เราต้องโอปนญิกธรรมน้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามามาอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้ผู้เห็นอยู่ในจิตใจน,นี้ตลอดเวลานั่งนอนยืนเดินไปมาที่ไหนก็ กำหนดให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกจนใจเย็นใจสบายใจเป็นผู้มีความสุขไม่อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวียนรตั้งใจอยู่ภายในจิตใจอันนี้เมื่อว่าตั้งจิตใจดวงนี้ได้แล้วใจจะแจ้งใสสว่างภายใน ใจแจ้งใจสะอาดรู้จักบาปรู้จักบุญรู้จักกุลรู้จักโทษไม,ไม่เหมือนกับว่าใจไม่สงบใจไม่สงบมีแต่เรื่องวุ่นวายถ้าสงบแล้วก็มีแต่เย็นสบายเป็นสุขอยู่ในหัวใจแม้จะไม่มีอะไรเป็นสมบัติของตนก็ตามจิตใจที่สงบระงับนี้และ เป็นอุบายธรรมอันสำคัญยิ่งที่เราทุกคนทุกดวงใจจะต้องประกอบกระทาให้เกิดให้มีขึ้นอย่าเข้าใจว่าคนอื่นทำแล้วภาวนาแล้วแต่เราไม่ทำไม่ปฏิบัติไม่ได้อะไรทั้งหมดต้องนับหนึ่งไปจากเราสองไปกับบุคคลผู้อื่น บุคคลผู้อื่นนั้นจะทำไม่ทำไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ตัวเราทุกคนอยาได้ประมาทนั่งโดยความไม่ประมาทคือนั่งภาวนาสวดมนต์ไปยืนไม่ให้ประมาทยืนก็ภาวนาในยืนนั้นแหละเมื่อใจมีความสงบตั้งมั่นไม่หันเหไปกับอารมณ์ใดๆ ถานที่ภายนอกอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็าตามย่อมมีอุบายธรรมต่างๆนำเข้าไปสอนใจนั่นเนี่ยว่าพุทโธในใจธรรมโมสังโฆอยู่ในใจอยู่ในตัวอยู่ในใจอยู่ภายในเป็นความสุขเป็นความเย็นเป็นความไม่เหล่าร้อนด้วยกิเลสตัณหา ฉะนั้นโอบายธรรมต่างๆนี้ไม่ว่าจะเป็นออบายขั้นใดภูมิใดเมื่อจับจุดใจของเราได้ก็ให้เอาอบายนั้นแหละมาสั่งสอนแนะนำพําสอนให้อยู่ให้สง,งบได้ในวัจใจให้พากันภาวนาอยู่ในใจอย่าอยู่นอกใจทั้งวรระวัง ในธรรมในหลักในสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเมื่อสติไม่ขาดสมาธิก็ต่อเนื่องเมื่อสมาธิต่อเนื่องปัญญาก็เกิดปัญญาเกิดขึ้นจะกำหนดพิจารณาอะไรอะไรได้ทุกทวนนาะแต่ต้องอาศัยความตั้งอกตั้งใจของเราทุกคน จงบังเกิดมีในใจของตนได้เรียว่าพุทธพุทโธจริงๆมันอยู่ในใจไม่ใช่อยู่ในร้อนใจที่สงบระง,งับย่อมเป็นจิตใจอันเยือกเย็นสาบายเรียกว่าพุทโธพุทโธอยู่ในดวงใจอยู่จนสงบระง,งับเป็นองค์พุทโธจริงมีอยู่ภายใน าการนั่นการปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนานี้ยาได้มีความทอดแท้อ่อนเอในหัวใจเมื่อใครประกอบกระทำบุญกุศลก็ย่องตามรักษาเห็นผลขึ้นมาในพบนี้ชาตินี้คือว่าอะไรอะไรมันดีขึ้นนั่นไม่เสื่อมลงไป คือว่าจเจริญก้าวหน้าไปโดยลำดับลำดับฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วให้กำหนดจดจำนำไปปฏิบัติก็จะเป็นไปเพื่อความจเจริญงอกงามในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาอวังก็มีด้วยประกาละนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัตสตุมาเตภวัต,ว,ตวันตรายโยสุขทีที่ขายุโกภวะ อะพิวาธานาสีริสนิจังวุทธาปจายิโนจต,ตารูธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังกาลัง